อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สโมสรซาอุเตรียมข้อเสนอดึงดูดเควินเดอบรอยน์ เควินเดอบรอยน์กองกลางทีมชาติเบลเยียมของแมนซิตี้กำลังตกเป็นเป้าหมายของสโมสรมหาเศรษฐีแห่งซาอุดิโปรลีก ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่ามหาอำนาจทางการเงินแห่งซาอุดิอาระเบีย วางแผนคว้าตัวเดอบรอยน์ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยจะเสนอเงินก้อนโตในสัญญาสุดหรูให้กับกองกลางทีมชาติเบลเยียม และไม่น่ามีปัญหาใดๆในการจ่ายค่าตัวให้กับแมนซิตี้ ข้อมูลจากแหล่งข่าววงในระบุว่าเจ้าหน้าที่ของ Public Investment Fund ที่ดูแลกิจการของอัลฮิลาล อัลอิติฮัด อัลนัสเซอร์ อัลอาลี ทราบดีว่าเดอบรอยน์มีความสุขอยู่กับการเล่นให้กับแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีก แต่ข้อเสนอที่ตัวเลขอันน่าทึ่งอาจทำให้กองกลางวัย สามสิบสอง ต้องตกตะลึงและอาจโน้มน้าวใจได้ ปัจจุบันเดอบรอยน์มีสัญญาอยู่กับแมนซิตี้ถึงปี สองพันยี่สิบห้า และอาจไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่ เพราะประวัติอาการบาดเจ็บทั้งในอดีตและปัจจุบัน หรือไม่ก็ไม่มีการเร่งรีบพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาตามอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้ความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบีย คาดว่าจะไม่มีการลงมือในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม แต่จะรอถึงตลาดใหญ่ซัมเมอร์มากกว่า เพราะเชื่อว่าช่วงในเวลานั้นเดอบรอยน์จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เช่นเดียวกับแมนซิตี้ เพราะสัญญาของนักเตะจะเข้าสู่ช่วง สิบสอง เดือนสุดท้าย แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ยอมขาดทุน ขอกำไรจากการขายคาวิฟิลิปในเดือนมกราคม แม้กองกลางทีมชาติอังกฤษจะย้ายมาล้มเหลวก็ตาม เดลี่มิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนซิตี้เปิดโอกาสให้ฟิลิปย้ายออกจากทีมได้ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ ตามที่กองกลางทีมชาติอังกฤษต้องการ เพียงแต่ต้องได้ค่าตัวระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แมนซิตี้ทราบดีว่ามีความสนใจจากหลายสโมสรทั้งในพรีเมียร์ลีกและต่างแดน จึงมองว่าเป็นโอกาสที่จะตั้งราคาฟิลิปเอาไว้ที่ครึ่งร้อยล้านปอนด์ แม้ตอนซื้อมาจากลีดเมื่อช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ค่าตัวจะอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ และเป็นการเสริมทัพที่ไม่ประสบความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้หลายสโมสรที่แสดงความสนใจอาทิเช่นบาเยิร์นมิวนิก นิวคาสเซิล ถึงกับต้องตกตะลึง เพราะไม่มีทางที่ค่าตัวของฟิลิปจะเพิ่มขึ้น เมื่อพิจารณาจากผลงานและโอกาสลงสนามตลอด หนึ่ง ปีเศษ ในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมที่ได้ลงตัวจริงไปเพียง ห้า เกมเท่านั้น ก่อนหน้านี้แมนซิตี้ยอมรับการสูญเสียแบบขาดทุนเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา เมื่อพิจารณาขายฟิลิปให้กับเวสต์แฮมในราคาต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่เวลานั้นกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ยืนยันจะขอสู้ต่อในฤดูกาลนี้ จนมาถึงตอนนี้ยอมรับความเป็นจริงแล้วว่ายากที่จะเข้ากับแนวการเล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ปีเตอร์เคาอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษระบุ ราฮีมสเตอร์ลิงตัวรุกของเชลซี ควรจะรับการเคารพมากกว่านี้ หลังถูกวิจารณ์อย่างหนักมาโดยตลอด สตาร์วัย ยี่สิบแปด พบกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก นับตั้งแต่มาอยู่ในรั้วของถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง หลังสิงห์บลูจ่าย สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ซื้อมาจากแมนซิตี้ ปัจจุบันลงเล่นในทีมแล้ว สี่สิบเก้า นัดในทุกรายการ ทำไปเพียง สิบสอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ ขณะที่มีเสียงวิจารณ์ถาโถมเข้ามาใส่อย่างมากมาย ปีเตอร์เคามองว่าสเตอร์ลิงควรได้รับการเคารพมากกว่านี้ เพราะในทีมเขาคือคนที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเหนือกว่าทุกคน เขาออกสตาร์ทอย่างยากลำบากในอาชีพการค้าแข่งกับเชลซี แต่บางครั้งคนก็ไม่ให้ความเคารพที่พึงมีต่อราฮีมสเตอร์ลิง ผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของอังกฤษมาเป็นเวลานาน เขายิงประตูได้มากมายในพรีเมียร์ลีก เขาโชว์ผลงานในระดับสูงได้อย่างต่อเนื่อง คุณมองที่ทีมนั้น ติอาโกซิลวามีประสบการณ์มากมาย แต่ถ้าพูดถึงประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก ราฮีมเล่นที่นี่มาตั้งแต่อายุ สิบแปด กับทีมชั้นนำ เด็กอย่างโคลพอลเมอร์สามารถขอคำแนะนำจากเขาได้ และเขาก็สามารถแสดงให้เพื่อนร่วมทีมได้เห็นได้ สิบสอง เหตุการณ์เปลี่ยนแมนเชสเตอร์จากสีแดงเป็นสีฟ้า ชีคมันซูเทคโอเวอร์แมนซิตี้ เมื่อปี สองพันแปด ชีคมันซูและกลุ่มทุนจากอาบูดาบีทุ่มเงิน สองร้อยสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแมนซิตี้และกลายเป็นเจ้าของทีมคนใหม่แทนดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร และในวันเดียวกันที่มีการประกาศเทคโอเวอร์แมนซิตี้ก็ได้เซ็นสัญญากับโรบินโญ่มาจากเรอัลมาดริดกลายเป็นดีลสุดเซอร์ไพรส์ในตลาดซัมเมอร์ของปีนั้นด้วย คาร์ลอส เตเวสกับป้ายยินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์ โรบินโญ่อาจเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าดึงดูดใจแต่การเข้าสู่ยุคใหม่ของแมนซิตี้อย่างแท้จริงคือการกระชากคาร์ลอส เตเวสมาจากฝั่งแมนยู เตเวสเป็นคนสำคัญตลอดช่วงปี สองพันเจ็ดถึงสองพันเก้า ที่ค้าแข่งกับปีศาจแดง ทว่าด้วยปัญหาที่มีเอเย่นต์ส่วนตัวเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นักเตะทำให้เขาไม่ได้เซ็นสัญญาถาวร กระทั่งล่าสุดกลายเป็นฝั่งสีฟ้าที่ตัดสินใจจ่ายค่าฉีกสัญญาจากเอเย่นต์เพื่อคว้าเตเวสมาร่วมทัพแบบเต็มตัว และกลายเป็นประเด็นคือพวกเขาตัดสินใจขึ้นป้ายบิลบอร์ดกลางเมืองเปิดตัวเดียวนี้ว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ ดาวเตะอาร์เจนตินยิงประตูเฉลี่ยทุกๆสองเกมให้กับแมนซิตี้และเป็นดาวซัลโวของทีมในช่วงสองฤดูกาลแรก โดยเฉพาะฤดูกาลที่สองที่พาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ กลายเป็นการกลับมาได้โทรฟี่ระดับเมเจอร์ในรอบ สามสิบห้า ปีของสโมสร สกอร์ หนึ่งประตูต่อหก ในศึกดาร์บี้แมตช์ แมนยูไม่แพ้ในดาร์บี้แมตช์มาสี่ฤดูกาลติดต่อกัน ก่อนจะพบกับซิตี้ในเดือนตุลาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด กระทั่งปีศาจแดงต้องมาแพ้คาบ้านแบบยับเยิน หนึ่งประตูต่อหก จนกลายเป็นชัยชนะครั้งใหญ่สุดของแมนซิตี้เหนือแมนยูตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก และเป็นความพ่ายแพ้ที่เลวร้ายที่สุดของปีศาจแดงในยุคพรีเมียร์ลีกณเวลานั้นด้วย อาเกโร ยูไนเต็ดกำลังจะเป็นแชมป์เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง หลังบุกไปชนะซันเดอร์แลนด์ในเกมสุดท้าย หนึ่งศูนย์ ขณะที่แมนซิตี้ยังตามหลังควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ หนึ่งประตูต่อสอง แต่แล้วเอดินเซโก้ก็โหม่งตีเสมอให้กับเรือใบสีฟ้า ตามต่อด้วยการเกิดหนึ่งประตูในสุดคลาสสิกตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกด้วยการยิงของเซอร์คิโอเกโรช่วยให้ซิตี้แซงชนะ สามสอง ผงาดคว้าแชมป์ลีกสมัยแรกในยุคพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ เฟอร์กี้ retire หลังจากพาแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ สิบสาม บรมกุนซืออย่างเซอร์เล็กเฟอร์กูสันก็ประกาศวางมือจากการคุมทีมในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม และนับตั้งแต่เฟอร์กี้วางมือไป ปีศาจแดงก็ไม่เคยก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกเลย ซิตี้ยกเครื่องอะคาเดมี่ เมื่อทางชีคมันซูเข้ามาเทคโอเวอร์แมนซิตี้สิ่งแรกที่เขาทำคือการสั่งปรับปรุงสนามซ้อมของสโมสรแบบขนาดใหญ่ให้มีความทันสมัยมากขึ้น แมนซิตี้เปิดตัวซิตี้ฟุตบอลอะคาเดมี่ในปี สองพันสิบสี่ ด้วยทุนสร้างกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งกลายมาเป็นแหล่งเพาะบ่มดาวรุ่งชั้นดีมากมาย ทั้งเจดอนซานโช โคพาลเมอร์ รวมไปถึงฟิลโฟเดนและลิโก้รูอิส การมาของเป๊ป กวาร์ดิโอลา แมนซิตี้เล็งคว้าตัวเป๊ปมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โดยเริ่มจากไปดึงอดีตเพื่อนร่วมงานที่บาร์เซโลนาอย่างซิกิเบลิกิสไตน์และเฟอร์รานโซเรโนมาเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาและผู้บริหารระดับสูงของสโมสรตามลำดับ แม้ว่าเป๊ปจะตกลงย้ายไปบาเยิร์นล่วงหน้าในปี สองพันสิบสาม มาแล้ว แต่ทั้งสองฝ่ายก็มีสัญญาใจกันไว้ว่าจะรอกันและกันต่อไป ท้ายที่สุดเป๊ปก็มารับงานในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมจริงๆในปี สองพันสิบหก และพาสโมสรคว้าแชมป์ไปแล้วถึง สิบห้า รายการในช่วงเวลา เจ็ด ปี แชมป์ร้อยแต้ม หลังจากมือเปล่าในการคุมแมนซิตี้ฤดูกาลแรก แต่ฤดูกาลที่สองเป๊ปก็พาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ที่สำคัญกลายเป็นทีมแรกที่เก็บได้ถึง หนึ่งร้อย แต้มอีกด้วยเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สอนบอลโซชา การคุมแมนยูในโอลด์แทฟฟอร์ดนัดสุดท้ายของโอเลกุนนาร์โซชา คือการแพ้กับแมนซิตี้ สองศูนย์ เมื่อเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมของเป๊ปครองบอลได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลไป แปดร้อยสามสิบสอง ครั้ง มากกว่าฝั่งแมนยูถึง สี่ร้อย ครั้ง มีโอกาสยิง สิบหก ครั้ง มากกว่าฝั่งแมนยู ห้า ครั้ง ถือเป็นการเอาชนะปีศาจแดงได้อย่างเต็มรูปแบบอย่างแท้จริง แมนซิตี้คว้าฮาแลนด์ โอเลกุนนาร์โซชาเคยร่วมงานกับเออร์ลิงฮาแลนด์ตั้งแต่สมัยอยู่กับโม และเคยพยายามโน้มน้าวให้ปีศาจแดงคว้าตัวมาร่วมทีม แต่สุดท้ายฮาแลนด์ก็ตัดสินใจไปเซ็นสัญญากับแมนซิตี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ ก่อนระเบิดฟอร์มกด ห้าสิบเอ็ด ประตูจาก ห้าสิบสอง เกมในฤดูกาลแรก พาแมนซิตี้ผงาดคว้า สาม แชมป์อย่างยิ่งใหญ่ แมนซิตี้คว้า สาม แชมป์ แมนซิตี้ทำได้เหมือนกับแมนยูที่เคยทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กลายเป็นทีมที่สองของอังกฤษที่ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลที่แล้ว นี่คือบทพิสูจน์แล้วว่าเวลานี้แมนเชสเตอร์กลายเป็นสีฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ เอติฮัดสเตเดียมแซงหน้าโอลด์แทฟฟอร์ด ยูฟ่าประกาศสนามเจ้าภาพในศึกยูโร สองพันยี่สิบแปด ในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ โดยที่เอติฮัดสเตเดียมได้รับเลือก ทว่าโอลด์แทฟฟอร์ดกลับหลุดโผ แมนยูยังคงอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับสนามแห่งนี้ เนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความเป็นเจ้าของสโมสร ส่วนฝั่งแมนซิตี้ได้รับการอนุมัติขยายพื้นที่ ซึ่งจะเพิ่มความจุเป็น หกหมื่นสองพัน ที่นั่งในปี สองพันยี่สิบหก และนี่คืออีกหนึ่งสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงอำนาจในแมนเชสเตอร์อย่างแท้จริง